Mazda สองไมล์สี่หมื่นโลนะครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นว่าไมล์น้อยขนาดนี้มีจริง ๆ นะครับ แล้วก็ไมล์แท้นะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์สี่หมื่นกิโลนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับ นี่ครับบอกเลยว่าสวยงามแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะครับ รถเป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ครับลองดูไฟหน้าต่างๆนะโคมสวยโคมใสเลยนะครับ ยางคันนี้เปลี่ยนยางดันลอปมาให้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมทั้ง สี่ เส้นนะรถพร้อมใช้งานนะครับเจ้าของเก่าจอดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ โครงสร้างสวยเหมือนเดิมครับ แมกนัมจะรับประกันให้นะครับ ว่าไม่ชนหนักไม่มีความแล้วก็ไม่น้ำท่วมนะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆ อยู่ในกระจกข้างหมดเลยนะครับ บอดี้สวยนะครับ ข้างในจะเป็นเบาะหนัง นี่ครับเบาะหนังจะเป็นหนังดำเดินด้วยด้ายแดงนะครับแล้วก็จะมี ชิ้นงานเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ โครงสร้างเดิมหมดนะครับน็อตไม่แกะไม่ถอดเลย แล้วก็เห็นปีกเบาะไหมปีกเบาะยังแน่น ๆ เลยนะครับ ไม่ล้มนะครับ แสดงว่ารถใช้น้อยจริง ๆ นะครับ ไมล์สี่หมื่นกิโลรับประกันไมล์แท้ด้วยเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ ประตูทุกบานนะครับ โครงสร้างเดิมหมดนะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์กันรอยต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดทุกชิ้นนะครับ อุบัติเหตุไม่มีชนเบาไม่มีชนหนักก็ไม่มีนะครับผมล้อแม็กยางสวยๆเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสามร้อยซีซีนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่แต่งไม่จูนนะครับ แล้วก็ไฟหน้าจอไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับ ระบบ Skyactiv iDrive ต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับรถห้าประตูนะครับ เป็นแฮชแบ็กที่สภาพสวยงามมากนะครับ คันนี้มีกล้องถอยหลังนะครับ อ่าแล้วก็จะมีไฟท่อออกด้านข้างด้านเดียวนะครับผม มีสปอยเลอร์สีดำนะครับ สวยงามมากนะครับ มีความสปอร์ตในตัวแล้วก็มาด้าสองผมต้องบอกว่าเป็นรถที่ออปชั่นเยอะที่สุดแล้วในบรรดารถ segment eco car ด้วยกันนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นกิโลนะครับ ราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาด้าสองคันนี้เป็นปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบเก้า นะครับ เจ้าของเก่าใช้น้อยนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาที่แมกนัมทักข้อความมาได้เลยนะครับ